สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับ KruWipha สอนคณิตนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของความหมายของการคูณนะคะ ความหมายของการคูณ คุณครูจะทบทวนให้เราอีกสัก1ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเห็นจากเด็กๆทำแบบฝึกหัดมาแล้ว เหมือนเด็กๆยังมีความสับสนเกี่ยวกับเรื่องจำนวนกลุ่มและจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะ ก็เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณมายังไม่ถูกต้องเนาะ เดี๋ยวเราจะทบทวนอีก1ชั่วโมงนะคะ แบบฝึกหัดบทที่5นะคะ เรื่องการคูณ แบบฝึกหัด 5.1 ความหมายของการคูณนะคะ ความหมายของการคูณ เด็กๆลูกทุกครั้งคุณครูจะย้ำว่าเราจะต้องอ่านคำสั่งก่อนเสมอ ใช่ไหมคะ ว่าเขาให้เราทำอะไร คำสั่งข้อ1จากภาพเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะ ดังนั้นเราจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกและเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณโดยดูจากรูปภาพที่เขากำหนดมาให้นะคะ เราดูตัวอย่างก่อนเลยเนาะ นะคะ ข้อนี้นะคะ เราจะ ดูรูปภาพแล้วทำการวิเคราะห์จำนวนกลุ่มและจำนวนสมาชิกในกลุ่มก่อน จำนวนกลุ่มก็คือนะคะ จากรูปภาพก็คือ จำนวนถุงเป็นถุงที่ใส่กระท้อนใช่ไหมคะ ซึ่งจำนวนกลุ่มคือจำนวนถุง มีกี่ถุงเราก็นับนะคะ มีกี่ถุงเราก็นับ 1ถุง 2ถุง 3ถุง 4ถุง 5ถุงนะคะ จำนวนกลุ่มคือ5ถุง ก็คือ5กลุ่มนั่นเองนะคะ และจำนวนสมาชิกในกลุ่มก็คือจำนวนกระท้อนในแต่ละถุง ซึ่งถุงที่1ก็มี4ผลใช่ไหมคะ ถุงที่2มี4ผล ถุงที่3มี4ผล ถุงที่4มี4ผล และถุงที่5มี4ผล นะคะ จำนวนกลุ่มคูณกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มคือ4นี่คือเราได้หน้าตาของ ประโยคสัญลักษณ์การคูณนะ แต่คุณครูขอทบทวนตรงนี้เราเรียกมันว่าจำนวนกลุ่มค่ะ ตรงนี้เลข5นะคะ จำนวนก่อนเครื่องหมายคูณคือจำนวนกลุ่มและจำนวนหลังเครื่องหมายคูณเรียกว่าจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะ จำนวนสมาชิกในกลุ่มนั้นนะคะ เราจะนำมาเขียนนะคะในรูปของการบวกเนี่ยค่ะเข้าเรื่อง ประโยคสัญลักษณ์การบวกแล้วนะคะ เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกเราจะนำจำนวนสมาชิกในกลุ่มก็คือนำเลข4มาเขียนในรูปการบวก เท่ากับจำนวนกลุ่มนะคะนำเลข4มาบวกกัน5จำนวนนะคะนำเลข4มาบวกกัน5จำนวนนะคะ บวกครั้งที่3บวก4แล้วก็บวก5จำนวนนะคะนำเลข4มาบวกกัน5จำนวน4บวกกัน5จำนวนเท่ากับ20นะคะเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณนะคะประโยคสัญลักษณ์การคูณก็จะได้จำนวนกลุ่มขึ้นก่อนคือเลข5ค่ะ คูณกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มคือเลข4เท่ากับ20เรียบร้อยแล้วนะคะเริ่มกันที่ข้อ1นะคะข้อ1มีลูกพลับนะคะอยู่ในจานใช่ไหมคะจากภาพเราเห็นลูกพลับอยู่ในจานซึ่งมีจานอยู่ทั้งหมด1จาน2จาน3จาน4จาน5จาน6จาน มีจานอยู่ทั้งหมด6จานซึ่งแต่ละจานนะคะแต่ละจานมีลูกพลับ อยู่ในจานจานละ5ผลนะคะ แต่ละจานมีลูกพลับ5ผล นี่นะคะ คุณครูจะ เขียนตรงนี้ให้เรานิดนึงว่าการเขียนในรูปของการคูณก็จะเป็นจำนวนกลุ่ม คูณกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะ ทีนี้เราดู จำนวนกลุ่มของโจทย์ข้อที่1ก็จะเป็นจานใช่ไหมคะมีอยู่กี่จานมีอยู่6จานแสดงว่า6เป็นจำนวนกลุ่มและ5เป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะการเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการบวกนะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการบวกนั้น เราจะนำจำนวนสมาชิกในกลุ่มก็คือนำเลข5มาบวกกัน6จำนวน นำเลข 5 มาบวกกัน 6 จำนวนนะคะ ก็จะได้เป็น 5 บวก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  5 และบวก 5 นะคะ 5 บวกกัน 6 จำนวนเท่ากับ 30 เราจะนับหรือเราจะบวกหรือเราจะคูณก็ได้นะคะ ตรงผลลัพธ์นะคะ 5 บวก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  5 เท่ากับ 30 นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของการคูณนะคะ เราจะนำจำนวนกลุ่มขึ้นก่อนนะคะ ซึ่งจำนวนกลุ่มก็คือ จำนวนจานนั่นแหละค่ะ มี 6 จานก็คือมี 6 กลุ่มนะคะ คูณกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มก็คือลูกพลับในแต่ละจานมีอยู่ละ5ผลนะคะ 6 คูณ 5 เท่ากับ 30 นะคะ นี่ อีกหนึ่งข้อเนาะ อีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่2นะคะ เป็นสาลี่เนาะ นะคะ เป็นสาลี่นะคะ ซึ่งสาลี่อยู่ใน กล่อง นะคะ มีกล่องทั้งหมด กี่กล่องคะ 1 กล่อง 2 กล่อง 3 กล่อง 4 กล่อง จำนวนกล่องก็คือจำนวนกลุ่มนะคะ แต่ละกล่องมีสาลี่อยู่ 2 ผลนะคะ แต่ละกล่องมีสาลี่อยู่ 2 ผลนะคะ แบบนี้ เมื่อเราเขียนในรูปของการบวก ประโยคสัญลักษณ์ของการบวกนะคะ ก็จะได้เป็น นำ2มาบวกกัน 4 จำนวนนะคะนำ2มาบวกกัน 4 จำนวน ก็คือนำจำนวนสมาชิกในกลุ่มมาบวกกันเท่ากับจำนวนกลุ่มนะคะ นำ2มาบวกกัน 4 จำนวนเท่ากับ 8 นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปของการคูณนะคะ ก็คือนำจำนวนกลุ่มขึ้นก่อนจำนวนกลุ่มก็คือ 4 กลุ่ม คูณกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มคือ 2 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 นะคะ เรียบร้อยแล้ว มาต่อกันที่ข้อ 3 นะคะ ในข้อ 3 จะเป็นรูปแตงโมนะคะ แตงโมอยู่ในถุงตาข่ายเนาะนะคะ มีถุงตาข่ายกี่ถุงคะ นับ 1 ถุง 2 ถุง 3 ถุง 4 ถุง 5 ถุง 6 ถุง 7 ถุง มีถุงตาข่าย 7 ถุง ซึ่งแต่ละถุงมีแตงโม 1 ผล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  และ 1 ผล นะคะ จำนวนกลุ่มคือจำนวนตะข่าย ส่วนจำนวนสมาชิกในกลุ่มคือจำนวนแตงโมที่อยู่ใน ตาข่าย เขียนประโยคสัญลักษณ์ของการบวกค่ะ เราจะนำ 1 มาบวกกัน 7 จำนวน นำจำนวนสมาชิกในกลุ่ม มาบวกกันเท่ากับจำนวนกลุ่ม ก็คือนำ 1 มาบวกกัน 7 จำนวน 6 7 นะคะนำ1มาบวกกัน 7 จำนวน 1 บวกกัน 7 จำนวนเท่ากับ 7 นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของการคูณนะคะ เราจะนำจำนวนกลุ่ม ขึ้นก่อนนะคะจำนวนกลุ่มคือ 7 กลุ่ม คูณกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มคือ 1 7 คูณ 1 เท่ากับ 7 นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ มีสตรอเบอรี่เนาะเรามีสตรอเบอรี่อยู่ กี่กลุ่มคะนับ 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่มมีสตรอเบอรี่อยู่ 3 กลุ่มซึ่งแต่ละกลุ่มมี 1 2 3 4 5 5 ผล แต่ละกลุ่มมี 5 ผล กลุ่มที่ 1 มี 5 ผลกลุ่มที่ 2 มี 5 ผลกลุ่มที่ 3 มี 5 ผล เราจะเขียนนะคะประโยคสัญลักษณ์ของการบวกคือ การนำ เลข 5 นะคะนำเลข 5 มาบวก กัน 3 จำนวนนะคะก็จะเป็น 5 บวก 5 บวก 5 เท่ากับ 15นำจำนวนสมาชิกในกลุ่มมาบวกกัน 3 จำนวนนะคะ เท่ากับ 15 ประโยคสัญลักษณ์ของการคูณคือนำจำนวนกลุ่มค่ะจำนวนกลุ่มของเรามี 3 กลุ่ม มาคูณกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มคือเลข 5 3 คูณ 5 เท่ากับ 15ไม่งงเนาะลูกเนาะ พอเข้าใจแล้วแหละครูว่าเนาะเดี๋ยวเราฝึกอีกสักหน่อยนะคะ เด็กๆฝึกกันอีกสักหน่อยนะคะข้อ2นะคะข้อ2ใหญ่เติมคำตอบและเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณเติมคำตอบและเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณค่ะ เราดูที่ตัวอย่างก่อนเลยนะคะถ้าในแบบฝึกมันจะมีตัวอย่างเนาะมีตัวเลขนะคะแต่ว่าคุณครู ใช้อธิบายเนาะคุณครูก็เลยปิดตัวเลขไว้นะคะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจไปพร้อมกันเลยเนาะข้อ1ค่ะ เขาให้ ประโยคสัญลักษณ์การบวกมาเป็น1บวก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 1เท่ากับอะไรยังไม่ทราบเนาะ ทีเนี้ยเราก็ทำการบวกก่อนเพื่อที่จะเติมผลบวกค่ะ1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น โทษทีค่ะ1บวก1ได้2ใช่ไหมคะ2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6นะคะเพราะฉะนั้น1บวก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 1เท่ากับ6เราก็เติมเลข6ลงไปนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของการคูณ เราลืมตรงนี้ไม่ได้ นะคะประโยคสัญลักษณ์ของการคูณจะขึ้นด้วยจำนวนกลุ่มค่ะ บางครั้งคำตอบเท่ากันแต่ความหมายต่างกันนะคะถ้าเขียนสลับที่กันนะคะจำนวนกลุ่มคูณจำนวนสมาชิกในกลุ่มค่ะ ห้ามลืมตรงนี้นะคะท่องไว้ให้แม่นเลยนะคะ จำนวนกลุ่มคูณจำนวนสมาชิกในกลุ่ม ดังนั้นนะคะจากตัวอย่างจำนวนกลุ่มมีกี่กลุ่มคะมี1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม6กลุ่ม มี6กลุ่มเพราะฉะนั้นจำนวนกลุ่มคือ6ค่ะ6คูณกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มก็คือเลข1นั่นเองนะคะ6คูณ1เท่ากับ6ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็น ข้อ1นะคะ ประโยคสัญลักษณ์การบวกหาคำตอบก่อนค่ะ2บวก2บวก2 2บวก2เป็น4ใช่ไหมคะ4บวก2เป็น6ค่ะ6ง่ายมากนะคะ ทีนี้นะคะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการคูณค่ะลูกเราจะนำจำนวนกลุ่มใช่ไหมคะซึ่งจำนวนกลุ่มของเราถ้าเรายังแบบไม่คล่องนะเราสามารถนับได้ค่ะ ก็1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่มเพราะฉะนั้นจำนวนกลุ่มคือ3กลุ่มคูณกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มก็คือตัวเลขที่เราบวกใช้บวกกันก็คือเลข2ใช่ไหมคะ3คูณ2เท่ากับ6ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 0บวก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 0ได้เท่ากับ 0 0บวก0ได้เท่ากับ0นะคะ0จะบวกกันกี่จำนวนก็มีค่าเป็น0นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมานับจำนวนกลุ่มค่ะ1 2 3 4 5นับจำนวนกลุ่มเพื่อที่จะนำไปเขียนในรูปของการคูณนะคะจำนวนกลุ่มมีทั้งหมด กี่จำนวนคะ จำนวนกลุ่มมี5จำนวน นะคะคูณด้วยจำนวนสมาชิกในกลุ่มคือ0 5คูณ0เท่ากับ0เป็นสมบัติของ0นะคะคุณสมบัติของ0คือ0คูณกับจำนวนใดก็มีค่าเท่ากับ0นั่นเองนะคะ ข้อ3กับข้อ4นะคะเป็นโจทย์ปัญหานะคะเป็นโจทย์กำหนดมาให้นะข้อ3เด็กๆคะทุกครั้งเราจะต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนใช่ไหมเวลาเราจะ หาคำตอบหรือจะ เขียนคำตอบนะคะตามที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยเราจะต้องอ่านโจทย์ก่อนเนาะนะคะข้อ3มีดินสอกล่องละ12แท่งอยู่10กล่อง มีดินสอทั้งหมด120แท่งข้อนี้เราไม่ต้องหาคำตอบค่ะเพราะว่ามีคำตอบมาให้เราแล้วนะคะแต่สิ่งที่เราจะต้องทำคือให้เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการคูณนะคะประโยคสัญลักษณ์ของการคูณจำตรงนี้ได้เนาะนะคะจำนวนกลุ่มค่ะ คูณกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มค่ะ นี่จำตรงนี้ให้แม่นนะคะ จำนวนสมาชิกในกลุ่ม ทีนี้เราต้องมา วิเคราะห์แล้วว่าจากโจทย์ที่เรา อ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ เลขอะไรเป็นจำนวนกลุ่ม นี่มีดินสอกล่องละ12แท่งอยู่10กล่อง จำนวนกลุ่มนะคะของเราคือตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้คือกลุ่มนะคะ เพราะว่า10กล่องก็คือ10กลุ่มนั่นเองนะคะส่วน12นั้นคือสมาชิกในกลุ่มเพราะว่าแต่ละกล่องนะคะ กล่องละ12แท่งตรงนี้คือสมาชิกในกลุ่มนะ เราได้แบบนี้ละเราก็นำมาเขียนในรูปของการคูณนะคะจำนวนกลุ่มขึ้นก่อนก็จะเป็น10ค่ะคูณกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มคือ12ค่ะ10คูณ12เท่ากับเท่าไหร่คะสูตรคูณแม่10สูตรคูณแม่12ก็ได้นะคะ หรือไม่ต้องท่องก็ได้เพราะคำตอบมีให้แล้วก็คือ120นั่นเองนะคะแบบนี้นะแต่จริงเราไม่ต้องหาคำตอบแหละนะคะ ข้อ4ค่ะลูก ใบบัว มีข้าวโพดปิ้ง 4 ถุง ถุงละ 2 ฝัก ใบบัวมีข้าวโพดปิ้งทั้งหมด 8 ฝักนะคะ หาจำนวนกลุ่มก่อนลูกจำนวนกลุ่มของเราคืออะไรเอ่ย เลข 4 หรือเลข 2 ใช่ถูกต้องจำนวนกลุ่มคือเลข 4 ค่ะ เพราะว่า 4 ถุงนะคะ ตรงเนี้ยคือกลุ่มค่ะ ส่วนถุงละ 2 ฝักกลายเป็นสมาชิกในกลุ่มค่ะ นี่ เราก็จะทำการเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ของการคูณ โดยการนำจำนวนกลุ่มขึ้นก่อนก็จะเป็น 4 คูณจำนวนสมาชิกในกลุ่มคือ 2 เท่ากับจำนวนทั้งหมดคือ 8 นะคะ แบบนี้ มาต่อกันที่ 2 ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อ 5 กับข้อ 6 นะคะ ข้อ 5 ลูกชิ้นไม้ละ 5 ลูก มีอยู่ 6 ไม้ มีลูกชิ้นทั้งหมด 30 ลูกนะคะ เราแยกก่อนว่าจำนวนไหนคือจำนวนกลุ่ม และจำนวนไหนคือจำนวนสมาชิกในกลุ่ม จากการอ่านโจทย์ ลูกชิ้นไม้ละ 5 ลูก มีอยู่ 6 ไม้ มีอยู่ 6 ไม้ 6 ไม้นะคะ ก็คือกลุ่มนั่นเองนะคะ 6 ไม้คือ 6 กลุ่มนะ ซึ่งลูกชิ้นไม้ละ 5 ลูกเนี่ยเป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะ สมาชิกในกลุ่มเนาะ ทีนี้เราก็จะเขียนในรูปแบบของเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะ โดยนำจำนวนกลุ่มขึ้นก่อนก็จะเป็น 6 คูณ 5 เท่ากับ 30 นะคะ นี่ไม่ยากนะ ถ้าเด็กๆแยกจำนวนกลุ่มและจำนวนสมาชิกในกลุ่มได้ไม่ยากเลยนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ ไข่ปิ้งไม้ละ 3 ฟองนะคะ มีอยู่ 10 ไม้ คล้ายๆกันกับข้อ 5 นะคะ มีไข่ปิ้งทั้งหมด 30 ฟองจำนวนกลุ่มของเราคือตัวนี้เลยนะคะ 10 ไม้คือ 10 กลุ่มนะคะ และไม้ละ 3 ฟองคือสมาชิกในกลุ่มนะคะนำมาเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ของการคูณนะคะ โดยการนำจำนวนกลุ่มขึ้นก่อนก็จะเป็น 10 คูณ 3 เท่ากับ 30 นะคะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะคะ วันนี้คุณครูทบทวนยกตัวอย่างเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคุณครูมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้เราได้ฝึกฝนกันเนาะนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้เลยเนาะ ไว้เจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ